มาดูในเรื่องราวของช่วงนี้นะคะ บรรยากาศก็หนาว
ครับ
นะคะโหเมื่อช่วงค่ำคืนที่ผ่านมานี่คือหนาวมากๆกันเลยทีเดียวนะคะ
ฮะ
ทางกรมรบพิเศษที่ 2 ค่ายวชิราลงกรณ์จัดกำลังพล Army Delivery ค่ะ มีการเดินเท้าในการแจกจ่ายผ้าห่มกันหนาวนะคะ เพื่อช่วยผ่อนคลายความหนาวให้แก่ผู้สูงอายุ ผู้ป่วยติดเตียงแล้วก็ผู้พิการในพื้นที่ชุมชนรอบๆค่ายค่ะ ซึ่งนี่เป็นนโยบายของกองทัพบกค่ะ กองพันรบพิเศษที่ 2 จัดกำลังพล Army Delivery นะคะในการปฏิบัติงานด้านกิจการพลเรือนขุนศึก 524 ในนามของศูนย์บรรเทาสาธารณภัยกรมรบพิเศษที่ 1 ค่ายวชิราลงกรณ์พลร่มป่าหวายจังหวัดลพบุรี ร่วมกับผู้นำชุมชนในพื้นที่หมู่ที่ 6 ตำบลกกโก อำเภอเมือง จังหวัดลพบุรีค่ะออกปฏิบัติการเดินเท้าลงพื้นที่เข้าพบปะเยี่ยมเยือนให้กำลังใจประชาชนในพื้นที่ชุมชนรอบค่ายพร้อมกับดำเนินการมอบผ้าห่มกันหนาวคุณภาพดีพร้อมเครื่องอุปโภคบริโภคซึ่งได้รับมอบจากทางกองทัพบกนะคะและบางส่วนได้รับการสนับสนุนจากภาคเอกชนไปมอบให้กับผู้สูงอายุผู้ป่วยติดเตียงผู้พิการและกลุ่มผู้เปราะบางในพื้นที่หมู่ 6 ตำบลกกโก อำเภอเมืองจังหวัดลพบุรีรวม 25 หลังคาเรือนค่ะ เป็นการช่วยเหลือบรรเทาความเดือดร้อนให้แก่ประชาชนนะคะที่ได้รับผลกระทบจากสภาพอากาศที่หนาวเย็นอุณหภูมิลดลงโดยเฉพาะในช่วงกลางคืนค่ะตลอดจนเพื่อเป็นการสร้างสัมพันธภาพที่ดีระหว่างชุมชนและหน่วยงานทหารและแสดงออกถึงความห่วงใยของกองทัพบกที่มีต่อประชาชนโดยได้รับการตอบรับจากประชาชนเป็นอย่างดีมีความซาบซึ้งใจนะคะที่เหล่าทหารเนี่ยได้เข้ามอบผ้าห่มแล้วก็ให้กำลังใจและคอยช่วยให้การช่วยเหลือประชาชนในทุกโอกาสค่ะ